ช่วงเจ้าหนูรักโลก โดยกลุ่มปตท.
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าป่าต้นน้ำคืออะไรคะ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักป่าต้นน้ำและวิธีอนุรักษ์กันค่ะ
พื้นที่ป่าต้นน้ำเป็นแหล่งผลิตน้ำให้แก่ลำธารจะประกอบด้วยภูเขาหรือเนินสูงที่มีความลาดชันค่อนข้างมากปกคลุมด้วยสภาพป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ช่วยให้ลำธารมีน้ำไหลตลอดทั้งปีพื้นที่ป่าต้นน้ำจึงทำหน้าที่เสมือนอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติที่ค่อยๆปล่อยน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ปัจจุบันป่าต้นน้ำของประเทศส่วนใหญ่ได้ถูกปรับเปลี่ยนสภาพไปมากสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการทำไร่เลื่อนลอยของชาวไทยภูเขาก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในหน้าฝนและการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งและอีกส่วนสำคัญคือการตัดไม้ทำลายป่าของกลุ่มทุนจึงมีหน่วยงานองค์กรต่างๆเริ่มเห็นความสำคัญและจัดกิจกรรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกันมากขึ้นโดยการให้ความรู้กับชาวบ้านชาวไทยภูเขาเพื่อให้เห็นความสำคัญและผลกระทบจากการทำลายป่าต้นน้ำการให้ชาวบ้านร่วมปกป้องป่าดูแลรักษาและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมรณรงค์การปลูกป่าทดแทนโดยร่วมมือกับอาสาสมัครที่สนใจเพื่อปลูกฝังให้ประชาชนช่วยอนุรักษ์ป่าไม้เมื่อประชาชนมีความรู้ว่าสิ่งใดเป็นการทำลายทรัพยากรสิ่งใดเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรก็จะไม่กลับไปทำลายอีกเป็นการช่วยป้องกันอนุรักษ์ป่าต้นน้ำให้อุดมสมบูรณ์และยั่งยืนด้วยนั่นเองครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าป่าต้นน้ำเนี่ยนะคะสำคัญกับเรามากแค่ไหนเรามาช่วยกันร่วมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกันดีกว่านะคะ
ขอขอบคุณกลุ่มปตท.